ลูกแฟงฮะ กำลังโตนะฮะ เห็นมีอยู่3ลูกฮะทางนี้อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ทางนี้อีกลูกฮะเป็น3ลูกนะ ลูกแฟงพอดีเหลือบมาเห็นเมื่อวานนะฮะ ตอนนี้ต้นไม้กำลังโตนะฮะ ต้นผลไม้ที่เราปลูกไว้ก็นี่ก็คือลำไยฮะ ภาษากัมพูชาเขาเรียก ดาเมียนฮะ ทางนี้อีกฮะ เขาเรียกดาเมียน นอกนั้นก็เป็นมังคุดนะฮะกำลังโตฮะ เดี๋ยวต้องนับดูฮะภาษากัมพูชาเขาเรียกมังคุดเหมือนกันฮะ แล้วตอนนี้ก็สูงใหญ่เลยฮะใกล้ถนนฮะ หน้าบ้านฮะ วันนี้ก็คงจะไม่มีผลแล้วมั้ง เงียบเลยตอนนี้ชาวบ้านออกไปทำงานแล้ว ไงนี้ฮะก็คือวันนี้นะฮะภาษากัมพูชา จะมานับดูต้นมังคุดว่ามีกี่ต้นนะ เมียนมังคุดนะฮะภาษากัมพูชาเขาเรียกมังคุดเหมือนกันฮะเดี๋ยวจะเริ่มนับนะฮะ มวยนะฮะแปลว่า1นะ บีแปลว่า2นะ ใบแปลว่า3นะ เนี่ย บูนแปลว่า4ครับ มวยบีใบบุญปลำนะฮะแปลว่า5นะ มวยบีใบบุญปลำ ปรมวยครับแปลว่า6ครับ6ต้นละ ปรำบี7ครับ นี่ฮะ ปรำใบ8ครับ ปรำบวน9นะ มังคุดนะฮะเมียนมังคุด ดับก็คือ10นะฮะ ดับก็10มังคุด10เดี๋ยวไปด้านโน้นฮะ ดูมันมีกี่ต้นฮะ ตากผ้าห่มอะ ทางนี้ฮะ ดับมวยนะฮะ นี่ก็11นะฮะ เมียนมังคุด11ละดับมวย ดับบีฮะ12ดับใบฮะ13ฮะ นับดูแล้วมี13ต้นนะฮะ เดี๋ยวลองไปสำรวจอีกดิมีอีกหรือเปล่า คงประมาณเมียนก็13-14ต้นครับ ดอบมวยดอบบีดอบใบดอบบุญนะประมาณ14ต้นนะฮะนับดูแล้ว ต้นนี้ต้นทมๆหน่อยฮะต้นใหญ่นะ ได้กินผลผลิตแล้วฮะ เมื่อปีที่ผ่านมานะฮะ ตอนนี้ก็ทมๆฮะเมียนมังคุดทมๆไงนี่